หนึ่งกองแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปเริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ที่ฝ่าเท้าก่อนค่ะรอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลยเดินก็แทบไม่ไหวค่ะรามไาที่หัวเขา่าแล้วก็จะไปที่หลังหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลยใช่เป็นมานานหรือยังคะออเป็นมาปีกว่าๆเก,กือบสองปีนะคะซึ่งแบบว่า เรลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้วแล้วก็นวดนวดคลายเส้นกันแล้วมันก็ยังไม่หายแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบุลได้ยังไงคะอ๋อมีเพื่อนแนะนําค่ะเพื่อนเห็นว่าเราลองมาเยอะแล้วแล้วก็ไปนวดมาหลายที่แล้วก็ไม่หายสักทีก็เลยแนะนําว่ามาลองตัวดีบุลดูแล้วก็จะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรอ่าค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบุลไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลงหนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้ว ไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปนะคะแล้วก็เพื่อทานต่อเนื่องต่อเนื่องมาอีกสองกล่องอาการที่รามมาที่เขา่าที่หลังที่คอยเนี่ยอโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าส่วนรับสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบุญน,นะคะสักสิบคะแนนตอนนี้ที่อออให้คะแนนดีบูญเท่าไหร่คะโอ้ให้เกินสิบเลยค่ะโอ้สุดยอดเลยนะคะ